แฟนๆ คอบอลคาเฟ่ครับน้าแมวพาไปเลาะแคมป์สิงโตคำราม เตรียมตัวลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่เยอรมันกันต่อนะฮะมาดูไทม์ไลน์ของพวกเขานะฮะ วันพฤหัสเซาเกตประกาศ ยี่สิบหก คนสุดท้าย ที่ไปเล่นที่เยอรมัน ตัดออกไป เจ็ด คนฮะ โอ้โห กรีลิช ไมค์ดีสัน แฮร์รี่แม็กควายพวกนี้โดนตัดออกไป วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ครับ อุ่นเครื่องกับไอซ์แลนด์ แพ้คาเวมเบอรี่ ศูนย์หนึ่ง ใช้คำเดียวเลยฮะวันเละ วันเสาร์เมื่อวานนี้ที่ได้เนื้อเนื้อเน้นๆหน่อยฮะสำหรับข่าวก็คือการประกาศเบอร์นักเตะคนไหนได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามถึงเบอร์ยี่สิบหกฮะในทัวร์นาเมนต์นี้ และเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สิบเอ็ดอ่ะมีนัยสำคัญก็คือจะเป็นตัวจริงของเซาเกตหรือเปล่ามีใครกันบ้างฮะเบอร์หนึ่งฮะพิกฟอร์ดโกฮะ แน่นอนฮะเบอร์สองแบ็คขวาไคลวอลเกอร์เบอร์สามฮะลุคชอเป็นแบ็คซ้ายอาชีพคนเดียวที่มาเยอรมันนะฮะเบอร์ห้าเบอร์หกฮะคู่เซนเตอร์ฮะสโตนกับมาร์เกฮีเบอร์สี่กับเบอร์แปดในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มิดฟิลด์คู่กลางฮะแน่นอนนะเบอร์สี่เดแคนไลส์เบอร์แปดใครรู้ไหมฮะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั่นหมายความว่าเทรนต์นี่จะเป็นตัวจริงของเซาเกตหรือเปล่านะไม่ใช่คอนอร์กาลาเกอร์ไม่ใช่คอบบี้มานูเหรอเฮ้ยยังไงนายเซาเกตนะฮะเบอร์เก้าหน้าเป้าแน่นอนนะแฮร์รี่เคนนะเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดขวาหน้าต่ำแล้วก็ซ้ายปีกซ้ายเนี่ยนะก็คือซาก้าจูดเบลลิงแฮมเบอร์สิบและฟิลโฟเดนนะฮะเบอร์สิบเอ็ดฟิลโฟเดนนี่วันที่เล่นกับไอซ์แลนด์ตอนก็โดนโห่ด้วยนะตอนตอนเดินออกจากสนามเนี่ยแล้วตอนนี้มีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับโฟเดนนะฮะตอนนี้รับอยู่ สองแสน คูณสองเข้าไปฮะก็เป็น สี่แสน ต่อสัปดาห์โอ้โหจะกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดตลอดกาลเลยฮะแต่อาจจะโดนหั่นลงมานิดนึงให้เหลือสัก สามแสนเจ็ดหมื่น นะให้มันเท่ากับฮาแลนด์ให้มันเท่ากับเดอะบรอย จะได้ไม่ต้องเกินหน้าเกินตากันนะฮะมีคนวิพากษ์วิจารณ์โฟเดนนะเฮ้ยเวลานายเล่นในอังกฤษนายไม่จ้าบเลยอ่ะโอ้โหแม่งยังใช้คำว่าจ้าบอยู่อีกสมัยนี้นายไม่จ้าบเลยวะเฮ้ยไม่เหมือนตอนเล่นแมนซิตี้อ่ะโฟเดนนายเป็นอะไรของนายเนี่ยนายต้องจ้าบเท่ากันเนี่ยวะ เอออันจริงนะโฟเดนทีมชาติเนี่ยยังไม่เท่ากับแมนซิตี้จริงๆนะเอามาดูเบอร์อื่นเนี่ยสิบสองก็คือทิปเปียทิปเปียเบอร์สิบสามแรมสเดลโหเบอร์สิบสามนี่เป็นเบอร์ที่ underrate ที่สุดแล้วนะฮะแรมสเดลโกสำรองเบอร์สิบสี่เอสลีคอนซ่าสิบห้าลูอิสดังคอนอร์กาลาเกอร์เบอร์สิบหกอีวานโทนี่ฮะกองหน้าจากเบรนท์ฟอร์ดเบอร์สิบเจ็ดแอนโทนีกอร์ดอนสิบแปดโอลิวัตกินส์อีกหนึ่งกองหน้าฮะเบอร์สิบเก้านะฮะเบอร์ยี่สิบคือโบเว่นเบอร์ยี่สิบเอ็ดเอเบริชีเอเซ่ยี่สิบสองโจโกเมสโจรับจบมายี่สิบสามดีนเฮนเดอร์สันยี่สิบสี่โคพาเมอร์โคพาเมอร์น่าจะเป็นตัวสำรองของจูดหรือเปล่าฮะ เบอร์ยี่สิบห้าดัมคอตันคอบบี้มานูเบอร์ยี่สิบหกสำรองนี่ถ้าเบอร์หนึ่งถึงสิบเอ็ดเป็นตัวจริงนี่นะฮะอังกฤษก็อุ่นเครื่องมาสองเกมกับบอสเนียที่นิวคาสเซิลก็ชนะไป สามศูนย์ หวานเจี๊ ยบ จากนั้นก็แพ้ไอซ์แลนด์ขมปี โอ้โห ศูนย์หนึ่ง ที่เบลมบรี อ่ะนัดแรกก็คือวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์นะตีสองนะผมมาดึกเกินไปเจอกับเซอร์เบียที่เกลเซนเคียเซนนะสนามของชาลเก้นะที่ชาลเก้นะจากนั้นวันพฤหัสที่ ยี่สิบ เออมาห้าทุ่มเนี่ยวะเล่นที่แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับทีมชาติเดนมาร์กวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เจอกับสโลวีเนียตีสองที่โคโลนนะเก็บมาฝากกันนะฮะคืนนี้บอลอุ่นเครื่องทั้งยูโร สองพันยี่สิบสี่ ทั้งโคปาอเมริกานะฮะน้ำแฮวขอให้เป็นบอลที่เป็นต่อทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะฝรั่งเศส อิตาลี และอาร์เจนตินาครับผม